สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ก็มาพบกับช่องคิม อีสานลำน้ำห้วยตะพันครับ มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาเก็บบักหอยมาหาสับปลาครับพี่น้องพอดีน้ำสะพานไหลครับน้ำห้วยขึ้น พอดีก็มีคลองครับอยู่แถวบ้านก็พอได้ เก็บได้กินอยู่ครับมีหอยเป็นพวกหอยเชอรี่ ครับผมเนาะบ้านเฮาครับอีสานอาหารอีสานคันหมานปลาก็ได้สับปลาพี่น้อง สิพามาเบิ่งครับว่าสิหมานบ่มื้อนี้เนาะติดตามเด้อครับเด้อ ครับมาเพิ่นเห็นบักหอยแล้วครับพี่น้อง หน่วยแรกครับหน่วยใหญ่ครับเพิ่น นี่ครับผมหอย หอยเชอรี่เด้อครับนี่ นี่ครับลูกแนหน่วยแรกครับหน่วยใหญ่ครับถือว่าใหญ่ พี่น้องไปต่อครับ เบิ่งปลาครับเป็น หมานปลากันได้ปลาแล้ว ไปเรื่อยๆครับพี่น้อง เบิ่งผมสิได้สับปลาบ่ เห็นบักหอยอยู่แล้วครับพี่น้อง ลงลงไปเอาหอยกันครับ หอยกำลังขึ้นครับช่วงนี้ ผม นี่ครับหอยครับเป็นบ่ครับนี่นี่หอย นี่ครับนี่ลูกที่สองครับผมงามๆครับ นะครับไปต่อครับพี่น้อง พี่น้องครับผมผมเห็นปลาคอครับพี่น้อง สิได้บ่ถ้าเบิ่งนะครับเด้อ อู้ไปแล้วครับอู้ตกใหญ่นึง อู้แล่นออกไปละ อู้สิได้ โอ้ยครับพี่น้อง เห็นเห็นเห็นปลาคออยู่แล้วครับ แต่เบิ่งครับสิได้ซับบ่ครับพี่น้อง อ๋อเนาะครับ ผ่านอีกแล้วครับพี่น้องไปอีกแล้ว นี่ครับไปต่อครับ เก็บหอยกันครับนี่ โอ้ยวาสนาสิได้เก็บแต่บักหอยนี่บ่ปลาสิบ่ได้นี่บ่ นี่ครับหอย ไปต่อครับ ครับพี่น้องมาฮอดนี่ก็คือว่า มาฮอดหม้องบักหอยครับหอยขึ้นครับ เห็นครับพี่น้อง นี่ครับหนึ่งลูกอู้หน่วยใหญ่แฮงครับเบิ่ง กับมือหน่วยใหญ่คิดว่า สองหน่วยครับ นี่ครับผม ใส่ถุงครับ หน่วยอู้หน่วยหนึ่งครับ นี่ถือว่าหน่วยใหญ่ครับหน่วยที่สาม เห็นบ่ครับนะ หอยเชอรี่ ฮิ เก็บหอยครับเดี๋ยวมื้ออื่น ต้มก้อยครับพี่น้อง หน่วยหนึ่งนี่ครับนี่ นี่ครับนี่ หน่วยหนึ่งครับ ครับอีกหน่วยหนึ่ง โอ้ นี่ครับ นี่ จุดนี้ที่ว่าหลายหน่วยครับโอ้โห นี่ครับพี่น้อง จุดนี้ที่ว่าหลายหน่วยครับ นี่ครับ กำลังกอดกันอยู่ นี่ครับพี่น้อง หน่วยหนึ่งครับ ใส่ถุงกันครับ ถุงเรา เอา เริ่มได้แน่แล้วครับ โอ้โหนะ ครับหน่วยนึงครับหน่วยใหญ่ครับหน่วยนี้ นี่ครับหน่วยนึง นี่ครับพี่น้อง สองหน่วย นี่ข้างล่างครับหน่วยนึง นี่ครับ งามๆครับ ไปต่อครับพี่น้อง ครับพี่น้องนี่เห็นหอยบ่ครับนี่ นะครับมันนี่หอยขึ้นหลายครับพี่น้องนี่หน่วยนึง พี่ครับ นี่หน่วยใหญ่ครับนี่หน่วยที่สองครับปูหน่วยใหญ่แห้งครับ นี่ครับหน่วยที่สาม นี่แต่หอยหน่วยใหญ่ครับ ครับผมครับ ต้องแนมเบิ่งดีๆครับเบิ่งเถื่อกับยางผ่านคือกัน ครับเนาะ มีหอยขึ้นหลายครับ ก็ได้เก็บพี่ครับ หน่วยใหญ่เอาไว้ทางนี้ก่อนครับนี่ นี่มึงครับพี่น้องเห็นบ่นี่ พี่ครับอุ้ย หอยเชอรี่ครับประมาณ สิบหน่วยนี่ก็น่าจะพอ ก่อยแล้วครับ ขึ้นหลายครับ พี่ครับพี่น้อง นี่ครับ น้ำขึ้นครับเก็บหอย หอยเชอรี่ ปลาโอ้ยงู งูกับพ่องู นะครับเราบ่ได้มาหางูมาหาหอย นี่ครับหอย หน่วยหน่อยเอาไว้ครับ <laughs> เก็บแต่หน่วยพอประมาณพอมันได้ครับง่ายๆแกะง่ายๆนี่ครับหอย นี่ครับหลายหน่วยครับ ไปแล้วสมวกมามันป่า เอาเดี๋ยวเราไปสมวกก่อนครับ เป็นป่าละอยู่บ่เนาะบัดนี้สมวกก็อยู่บ่ใกล้นึง นี่ครับ เก็บมาเดี๋ยวไปเอาถุงเงินมาใส่ก่อนครับ เห็นแล้วนะครับนี่ครับ พี่หน่วยใหญ่เลย อยู่ ครับผม ไปต่อครับ เขียดโมครับนี่ เขียดโม ว้าว เขียดโม ไปปล่อยเพิ่นครับ เอามาหาหอย นี่ครับเอ้ยหอย หอยเชอรี่ปลาปักเป่า ปลาปักเป่าเห็นไหมครับนี่ ปลาปักเป่า หอยเชอรี่ นี่ครับสองหน่วย นี่ครับ หอยลายมัน ไปเรื่อยๆครับ เป็นป้าครับพี่น้องนี่ซับป้ายไป ซับถึงจะบดป้านะ ถือว่ามันครับเอ้า มีเห็นป้าปะครับ บ่แน่ครับพี่น้อง มันถือป้าอยู่บ่ บ่แน่นะครับ บ่ถือครับ เนาะ เอาไทยใหญ่ ต่อครับ จุดเพียงหอยนะครับหอยเชอรี่ใหญ่ ต่อครับ ครับพี่น้อง ก็ได้หลายเติบครับ นี่ครับได้ประมาณก้อยใหญ่ๆครับนี่ เขียวใหญ่ครับผมอ่ะ ขอขอบคุณแล้วนะครับเนาะที่เขามาเบิ่งมาชมครับวันนี้ก็มานครับ ขอบคุณหลายๆครับผม